ซินเดอเรลล่า <laughs> มาเลือกชุดจะไปงานคืนนี้ค่ะ
น่ารักเนาะ โอ้โห โปมาก มาทานข้าวกับละไมค่ะ วันนี้กินอะไรคะ ละไม ละไมกินแกงหน่อไม้ใส่ไข่ไหมคะ ละไมบอกว่าฉันกินหน่อ่ไม้ได้ไหมฉันไม่กินไข่มดแดงได้ไหมคะอ่ะวันก่อนก็ชวนไปกินปูนะคะ
แซ บ
ดัดจริตไม่กินแพ้เพอ ที่อมของผัวไม่แพ้ค่ะ ถ้าขี้เปียกขี้โคลนขี้ไคลขี้กระตือมันไม่แพ้ มันแพ้ไข่มดแดงกับปูค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วดูละไมมันตักให้ฉันสิ มันคิดว่าอันนี้มันเป็นกระโถนพระเลยไง
เอาคุณดู
ตักใส่ตักใส่กลัวเพื่อน
ดูสิคะส้มตำค่ะ
ไม่อิ่มเหรอ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะคะ แล้วก็ไข่ ผลกระเจียวนะคะ กูจะไปฟ้องผัวมึงว่ามึงกินของหวาน เอาค่าไถ่มาเลย
อร่อย มึงต้องลอง
ดัดจริตมาก
อืม
เฮ้ย ไม่เอาอะน่ากลัว
อืมอร่อย
ไม่เอาไม่ชอบ
ตอแหล
<laughs>
อีตอแหล